โอ้โหทำไมมันกดไม่ได้วะ อืมแย่จริงอุตส่าห์จะทำเงียบๆมีตัวอื่นมาไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหม รีบขึ้นไปข้างบนครับสอดส่อง กดชิปนะครับเป็นการเร่ง เฮ้ยเดี๋ยวตก เคยเห็นคุณเคียวตกมาแล้วเลือดนี่แบบอื้อหือลดไปเลย มันได้ขึ้นมาส่องนะครับที่เราจะสำรวจ กด
Made it. Gonna look around now.
กดคลิกไอ้ขวา หาที่เราจะไปสำรวจนะครับโอเคหนึ่งที่
Mm-hmm.
มีไหม นี่ครับโหลดมองเห็น
There's a building we'll want to check out.
อือหือเห็น ซอมบี้เลยกู
I see some place worth a scavenging run. I see some place worth a scavenging run. There's a building we'll want to check out.
เรื่องดูที เผื่อยังไม่หมด
I think I've seen enough for now. You hear that?
Gunshots. Yeah. Guess we're not the only ones having a bad day.
เรียบร้อยครับไป อุ้ยได้ยินเสียงปืน
Yo, yo, yo. Take care.
โยทำไมกูจะลงลงถอย เออ ถอยกูสิโยจังเลย อ่ะจะไปที่ไหนก่อน พวกนี้ไม่ เดี๋ยวไปที่นี่ก่อนแล้วกันนะ โอเค อือหือทำกูเลือดลดอีกไอเวน ไปทางนี้ใช่ไหม แป๊บหนึ่ง ย่องไปครับเกิดเจอเหี้ยอะไรอีกไม่อยากเดือดร้อน อ๋อนี่กิ้งมันมีกิ้งเนี่ยดี เฮ้ยมีซอมบี้อยู่แถวนี้ป่ะไม่มีนะ ไป อุ๊ย มาจังไง ไม่เห็น ไม่เห็น อืม fighting ครับ up level แล้ว พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาสำรวจ นี่ไงเจอแล้ว ลงทางไหนได้เนี่ยทางนี้เหรอ มีทางไหนลงได้เร็วๆมั่งเนี่ย นี่ทางนี้ ไป รีบไปช่วยเลยอยู่ใกล้ๆนี่เอง อุ้ย อ้าว เพราะมึงยิงปืนไงผีมันถึงมาเต็ม
Whoa, Dixon ass!
เพื่อนตายหมดเลย ใช่ป่ะ
Holy shit, are you okay?
นั่นพวกเพื่อนมันนะ
You mean aside from being lost in the woods, attacked by psychopaths, and watching two of my best friends die?
ชื่อมายานะครับ คนนี้ชื่อมายา
Yeah, I'm peachy.
เอ๊ะมันฆ่าซอมบี้หรือ ข้างหลังนี่เป็นเพื่อนมันวะ
Sorry I asked.
So,
ที่โดน กินนั่นเพื่อนตายหมดเลยใช่ไหม
is it this bad everywhere?
Man, I hope not. We got some survivors back at the ranger station that seem to know what's going on,
เราจะ พาไปที่ Ranger Station นะครับ
but we didn't have time for orientation.
มาอยู่พวกเราสิ
Well then, let's get the hell back there.
Love the idea, but uh, we got kinda volunteered to check a couple other places for survivors first.
ดูหน้าเรา เอฟ โฟร์ นี่วัน เนี้ย
Just think of it as payback for the time that you volunteered us for the running of the bulls in Pamplona.
Okay then. You want to take point, or should I?
อ้าว มันตายหมดแล้วเหรอ แต่ที่ผมดูใน Open Beta ซอมบี้เยอะนะครับตรงนี้ แต่ทำไมครั้งนี้ไม่มีสักตัวเลย โดนผู้หญิงฆ่าตายหมดเลยไง มันมันโหดจังวะ ไอ้เหี้ย อ่า อยู่ไหนละ สำรวจที่นี่ก่อนแล้วกันนะ ไป วิ่งไปเลย นั่นไง เดินอยู่หน้านั่นนะ โอ้โห นี่ก็มี เฮ้ย เทคดาวดีไหมเนี่ย มันเห็นปะวะ ทำเหมือนจะเห็น เออแต่ดีบอทมันก็หมอบพร้อมเรานะครับตรงนี้ อย่างนี้ไม่น่าเทคดาวได้วะ กูกะแล้วมันเห็นอย่างนี้มันจะเทคดาวได้ยังไง แต่ที่งงคือเกมนี้ผู้หญิงโหดสุดครับ แม่ง โอ้โห ตีทีหนึ่งตายเลย แคป character มันกดปุ่มไหนล่ะ อ๋อ นี่คือคำสั่งมั้งใช่ ไป วิ่งธรรมดาไปก่อน เดี๋ยวสำรวจแคมป์ใกล้ๆสองอันนี่ก็ได้ ไม่รู้สึกเมื่อกี้มีซอมบี้นะตัวหนึ่ง ปล่อยมัน ดีสุดกูไม่ไปยุ่งกับมึงหรอก ดูแคมป์ดีกว่า เฮ้ยมีซอมบี้ตัว ตรงนี้มีปะวะ เดินไปนี่ นี่มันเห็นเดินได้
All quiet here.
อ่ะในนี้ไม่ได้เก็บมั่ง นี่ไม่มี นี่ครับกด E ปกติมันจะมีให้กดชิปนะครับ คือการเร่ง แต่เราเก็บเงียบๆไปดีแล้วครับ กดชิปมันจะเสียงดังครับ บางครั้งมันจะมีสัญญาณแดงๆมา ทำให้รู้ว่าซอมบี้ได้ยิน
Nice.
คืออะไรก็ไม่รู้ ใช้แทนแล้วครับ มันใส่ได้เยอะกว่าป่ะเดี๋ยวล่ะ น่าจะใส่ได้เยอะนะ ประมาณนั้นละมั้ง ป่ะ มีอะไรให้เก็บอีกไหมวะ ไม่น่ามีแล้วมั้ง เฮ้ย นี่ไง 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 ไป ไปแคมป์ต่อไป เฮ้ย นี่ซอมบี้ มึงจะบั๊กเหรอ
You're not alone in here.
อืม
All quiet here.
เรียบร้อยครับ เทคดาว โอเค มีอะไรให้เก็บมั่ง นี่มันถังขยะจะมีอะไรให้เก็บนะ เฮ้ย แคมป์นี้มีอะไรบ้างเนี่ย นี่นี่ไงเจอแล้ว กด E นะครับ ไม่ต้องรีบครับ เก็บธรรมดา กดชิปมันเสียง